ใส่ตัว ไข่ขาวนะคะที่เราแยกไว้แล้วใส่ลงไปในแตงกวาเลยค่ะ ประมาณสองช้อนค่ะในการใช้ต่อหนึ่งครั้ง ที่เขาแบบรูขุมขนกว้างมากๆนะคะ แล้วก็โบกลงไปได้เลย สวัสดีค่ะ มนจากช่องสรรหามาทำ วันนี้นะคะมนจะมาแจกสูตรแก้ปัญหาผิวขรุขระผิวหน้าไม่เรียบเนียน ทาแป้งไม่ติดเนื่องจากปัญหารูขุมขนกว้างนะคะ ปัญหารูขุมขนกว้างนะคะ เกิดจากหลายสาเหตุเลย ไม่ว่าจะในเรื่องของฮอร์โมน ผิวขาดการดูแล ผิวของเราผลิตน้ำมันส่วนเกินมากจนเกินไป ดื่มน้ำน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอ แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คืออายุที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ เพราะว่าอายุที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ผิวของเราเนี่ยจะขาดความกระชับนะคะทำให้พวกรูขุมขนต่างๆเนี่ยไม่สามารถรัดตัว จนทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยกว้างมากผิดปกตินะคะ ซึ่งวันนี้มนก็มีสูตรดีๆมาแนะนำอีกแล้วค่ะ ส่วนจะทำยังไงและใช้อะไรบ้างนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลย วัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีแตงกวา ไข่ขาว แล้วก็ข้าวโอ๊ตค่ะ อันดับแรกเลยเรามาเตรียมข้าวโอ๊ตกันก่อนนะคะ ข้าวโอ๊ตเนี่ยเราจะเอาไปปั่นนะคะทุกคน เราจะใช้ลักษณะเป็นแบบผงๆเลยนะคะ แล้วก็เอาข้าวโอ๊ตที่เรามีใส่ในเครื่องปั่น แล้วก็เอาไปปั่นให้ละเอียดได้เลยค่ะ ในข้าวโอ๊ตเนี่ยเขาจะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยฟื้นฟูผิวของเราให้เนียนนุ่มเปล่งปลั่ง แล้วก็เพิ่มความอ่อนเยาว์ให้กับผิวของเรา นี่นะคะทุกคนตอนนี้มนก็ปั่นตัวข้าวโอ๊ตเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ถ้วยเตรียมไว้ นี่ค่ะ เห็นไหมว่าละเอียดมากนะคะ เป็นผงแป้งเลยค่ะพอเตรียมข้าวโอ๊ตเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเตรียมขั้นตอนของแตงกวากันต่อค่ะ วันนี้แตงกวานะคะ มนจะใช้หนึ่งลูกนะคะ แล้วก็เอาแตงกวาไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ แตงกวาตัวนี้นะคะ สรรพคุณของเขาเนี่ยจะช่วยขจัดสิ่งสกปรกออกจากรูขุมขนของเรา ช่วยลดน้ำมันส่วนเกินบนใบหน้านะคะ แล้วก็ยังสามารถช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นทำให้ผิวของเราอมน้ำนะคะ พอหั่นแตงกวาเสร็จแล้วก็เอาแตงกวาของเรานะคะ ใส่ลงไปในโถปั่นเลย แล้วก็ใส่ตัว ไข่ขาวนะคะ ที่เราแยกไว้แล้ว ใส่ลงไปในแตงกวาเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปปั่นให้ละเอียดได้เลย ทุกคนตอนนี้นะคะ มนก็ปั่นตัวแตงกวากับไข่ขาวจนละเอียดยิบแบบนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคนสุดท้ายแล้วเราก็ เทใส่ไว้ในถ้วยนะคะ หรือว่าในกระปุกเพื่อที่เราจะสามารถเก็บเข้าตู้เย็นแล้วก็เอาใช้คราวต่อไปได้นะคะ หลังจากที่เราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก่อนอื่นนะคะ มนก็จะตักตัวแตงกวากับไข่ขาวก่อนนะคะ ประมาณ สอง ช้อนค่ะ ในการใช้ต่อหนึ่งครั้ง นี่นะคะ ก็ตามด้วย ข้าวโอ๊ตค่ะ ที่เราปั่นแบบละเอียดยิบๆนะคะ ค่อยๆเติมแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ให้ข้นแล้วก็เหลวจนเกินไปค่ะ เวลาที่เราเอาไปพอกหน้าเนี่ย จะได้ติดหน้าดีนะคะ นี่ค่ะ โอเค ประมาณนี้ก็คือเป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ
นี่ค่ะ ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับหน้าสดไปล้างแป้งล้างเครื่องสำอางล้างหน้ามาแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาพอกกันเลยค่ะทุกคน นี่มันก็ปาดไปเลย โอ้เย็นสบายหน้ามาก เพราะว่าพอมนทำเสร็จนะคะ มนมีแอบเอาไปเข้าตู้เย็นไว้แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ยสบายผิวหน้ามากเลยค่ะทุกคน นี่ข้นๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ป้ายลงไปที่หน้าเลย ทุกคนมนอยากจะบอกว่าตัว มาร์คที่เราทำอันเนี้ยหอมมากนะคะ คือแบบใส่ไข่ขาวแต่ว่าไม่มีกลิ่นคาวเลย กลิ่นหอมแบบหอมแตงกวากับข้าวโอ๊ตนะคะ กลบแบบหอมสดชื่นมาก ตอนนี้นะคะมนก็พอกจนทั่วหน้าแล้วนะคะทุกคน ก็พอกค่อนข้างจะหนานิดนึงนะคะ เสร็จแล้วพอกไว้แบบนี้ทิ้งไว้ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ไปล้างออก ก็รอดูนะคะว่าถ้าเกิดแห้งเกินไปก็รีบไปล้างออกได้แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะมนก็ไปล้างหน้ามาเรียบร้อยแล้ว โอ้โห หน้าคือแบบว่านุ่มมากเนียนมากนะคะ แล้วก็นี่มนจะให้ดู ปกติอะมนจะเป็นคนที่รูขุมขนตรงนี้กว้างมากนะคะ แต่ตั้งแต่มนเนี่ยมนพอกมานะทุกคน เนี่ยค่ะ รูขุมขนกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวเนียนมากนะคะ และอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าสูตรเนี้ยมนทำไปอ่ะหน้าคือแบบขาวมากนะคะ เนี่ยค่ะ ขาวเลย เนียนมากขาวมากนะคะ แล้วก็ หน้าใสสุขภาพดีมาก ชอบมากนะคะ สูตรนี้ ยังไงก็ลองเอาไปทำตามได้เลยค่ะ คลิปนี้มนก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามมนทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube กดกระดิ่งด้วยกิ้งๆนะคะ เวลาที่มนลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนค่ะ ใครอยากจะให้มนทำสูตรอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เนื่องจากรูขุมขนกว้างนะคะ ซึ่งรูขุมขนกว้างเนี่ยเกิดจากหลายสาเหตุเลย ไม่ว่าจะในเรื่องของดื่มน้ำน้อย ฮอร์โมน การขาดการบำรุงที่ถูกต้อง แล้วก็ผิวผลิตน้ำมัน เอาไว้